สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox แมพ piggyโหมด Decay กัน เกล เกลตื่นยังเกล เกลตื่นยัง งั้นเราไปก่อนนะ
อ่ะเธอเดี๋ยว
เราขอไปยิงไม้บ้าง
เธอ หยุดก่อน อะไรอ่ะอีหน้าแก่วิ
เกลตื่นยัง อ้าว เธอด่าเราอีหน้าแก่เหรอ งั้นเราไปก่อนละ
อ่ะเธอเดี๋ยวเธอช่วยบอกเราทีว่าตอนนี้เธออยู่ที่ไหน
เอิม
สถานีรถไฟเหรอ
รถไฟรางรถไฟขาดด้วย
อ๋อ
โชคดีนะเราเห็นไม้กระดานอยู่บน
เฮ้ยเธอใส่ชุดสีชมพูหวานแหววมาก
เธอก็ใส่ชุดสีฟ้าหวานแหววมาก
แต่ติดกับเธอตาแบบเหรอ ดูไม่ได้อะ สีฟ้ามันหวานตรงไหน
โอ้ยเธอ เราแหลก
สีฟ้ามันหวานตรงไหนเหรอ
ตอนนี้โคตรแหลกเลย
ตอนนี้ก็คือแบบเราก็ลื่นปืนลื่นปืนเลยเพราะเราไม่ได้โทรไปด้วย
เธอไปหากุญแจเขียวเลย
โอเคโอเคขอใส่แล้วโอ๊ย
เกลเธอหากุญแจเขียวเจอแล้วเหรอ
เพราะเราหนึ่ง
โอ้ย งั้นเราก็ต้องปรับเป็นหนึ่ง
โอ้ย เราจะปรับให้เหมือนเราทำไมเพราะเครื่องเรามันก็เครื่องพวกเรามันก็แบบ ค่าคุณภาพไม่เท่ากันนะเพราะเครื่องเธอมันดีกว่าเยอะ ยังไง
เออเดี๋ยวเธอฆ่านะ เดี๋ยวเราสำรวจแถวนี้ก่อน เธอเราเกือบโดน
ไม่เดี๋ยวอยู่ติดกันเอง โอเคไม่เข้ามาถึงเยอะเลยปะ โดนปะ
โดน
ก็จะหากล่องชุดพยาบาล เพราะแล้วมันน่าจะมีอยู่ในพวกห้องโอ๊ย โอ๊ย
ห้องนี้ใส่กุญแจฟ้า เกลถือกุญแจฟ้าอยู่นี่
เหรอ แต่สิ่งที่ตอนนี้เราต้องการคือกล่องปฐมพยาบาลนะ
เนี่ย ได้แหละ เธอได้การ์ดแดงยัง
ฮะยังไม่ทันไขห้องเขาเลย
เธอเราขอการ์ดแดง
เราไม่อยากแทงอ่ะ
เธอเราขอการ์ดแดงเด้
no <laughs> เราอยากได้ที่ปฐมพยาบาลเดี๋ยวต่อไปเธอยิงให้หน่อยดิ เดี๋ยวเราขอไปทางเดียวกับเธอนะ
เจ๊ตายแล้วเหรอ
คราวนี้เราขอไปทางเดียวกับเธอเพราะว่า เราจะตาย เธอช่วยยิงหน่อย น่าจะแดง
เราไปถอยออกมา
เราจะโดนแล้ว ยัง
มุมมองค้าง
สีอะไรเนี่ย เออนานๆที่เราจะไปทางนี้เนาะ
เราไปทางนี้ประจำ ส่วนเธอก็ไปแต่ทางลัดทางลัด
ใช่ทางละแต่
แต่ว่าเกลเป็นคนฆ่า
พิกกี้
ส่วนเราเดินแบบชิวๆ
อันอื่นก็คือเราไปดักรอ อะไร You have this far
ส่วนเกลก็อ่านนะคะ เราไม่อ่าน
ไม่ออกไป อะไรเนี่ย
โอ้ยค้าง
มีที่ปฐมเจอไม้กระบาล
เราได้หยิบอะไรบ้างไหมเนี่ย
ไม่รู้แต่ทางนี้ต้องการชุดปฐมพยาบาล มีไหม
เนี่ย
ขอบคุณมาก หายแล้ว พิกกี้แต่ละตัวยิงแค่4รอบก็พอแล้ว พูดเสียงเบาๆนะ เอาสิเวลาพูดแบบ มันอาจจะ เดี๋ยวเราผู้ชายเกลียดมาก ทำไมเราชอบเจอตลอดเลย เหลือทานก่อน
เราเจอกล่องปฐมพยาบาลเราหยิบไปแล้ว
อันนี้ก็ดูเป็น เราไม่ได้บาดเจ็บอะไรทั้งนั้นโอ๊ยเธอ
โอ้เจ๊
โอ๊ย เดี๋ยวพูดไม่ทันขาดอะไร ไม่หน่อย
โอ้เจ๊แล้วหนูได้ไข่อะไรบ้างไหมเนี่ยอุ้ยค้าง
ก็เราไปกว่า เอาเรา เอาแต่เธอไปรอเลยเหรอ
อืม
ไม่คิดจะหยิบเลยเหรอ
ก็เธอจะแย่งหยิบอยู่แล้วเรารู้
วันเรามือไวไงเหรอมือไว คราวนี้เขาจะขึ้นไปไหม
ไม่
ขอบคุณ ที่ให้เราเสียอันตราย งั้นเธอไปยิงก่อนเลย น้ำเลย เธอไปยิงตัวที่เราต้องขึ้นไปก่อนแล้วเธอค่อยไปยิงตัวข้างล่างนะ
อยู่ไหนเรามองไม่
มาด้วยกันไหม ตัวไหนก็ดี เดี๋ยวเพิ่งหยิบเลย เดี๋ยวจะต้องใช้ เราไปไม่ได้ ไม่ต้อง
เราตก
ดีนะที่เก็บกล่องปฐมพยาบาลไว้ก่อนนะ
มีทางตันนี่หว่า
แทงเอามาข้างหน้ามันเป็นหนูนะหนูติดเชื้อ แต่เราชอบหมาติดเชื้อมากกว่า เฮ้ยนี่มัน ไม้เบสบอล
อืม
ไม้เบสบอล ไว้ทุบหัวต้ม ตายไปแล้วแต่เธอเก็บไอ้ถุงกล่องเธอไปเก็บดิ
ยัง ก็เราโดนหนูฆ่าอีก
อ๋อ เนี่ยเราคอยดูเธออยู่นะเนี่ยเราเป็นห่วงเธอยังไงล่ะเปล่า เราแค่ ดูเพลินๆเขาไม่มีอะไรทำ อันนี้ขอนะ คงไม่ใช้หรอก เราบอกคงไม่ใช้ทีไรโอ๊ย ได้ใช้ตลอด โอ้นี่ไงใบพัดมันตกไง เออ พอเห็นไหมเนี่ยใบพัดมันตกเราก็เลยแบบไปไม่ได้ ต้องมาหยิบใบพัดอันใหม่ นี่เลย มันเกือบตก
ว้าย เออ
มันเกิดแล้วเหรอ
ใช่เกิดตอนที่เราจะเดินออกจากประตูไปพอดีเป๊ะ
เธอแล้วก็จะถามเธอเลยว่าเธอจะไม่เอามันมาด้วยใช่ไหม ทำไมเธอทิ้งกันแบบนี้ โอ๊ย
เธอผิดอะไรอยู่ ไม่จำเป็นต้องใช้
<laughs> ใช่ไม่จำเป็นต้องใช้ เอ้ย เดี๋ยวขอไปหาก่อน ไม่จำเป็นต้องใช้ของเราโอ้ย รูนี้ไม่ใช้ดีกว่า
Bluetooth cancelled.
มีไหมไม่มี โอ้ยเชื่อ
เจ๊เดี๋ยวก็ค่อยไปหาตอนหน้าก็ได้เปิดห้องส้มก่อนเถอะ
Bluetooth connected.
เผื่ออาจจะมี โอเค อย่าเพิ่งตกนะเจ๊ตกนี้ได้แดงกว่านี้แน่
<laughs>
อ๋อใช่
แต่เมื่อกี้
เธอลองไปดูห้องที่เธอต้องไปถือขวานก่อนนะ
เราไม่ได้แดงเพราะตกซะหน่อย เราแดงเพราะต้มทิ้งเรา
ไม่ได้ทิ้งแค่ปิดประตู
ไม่ได้ทิ้งเลย โอ้ไม่คิดจะจัดการมันให้เลย
จัดการไปแล้วรอบหนึ่งไงมันเกิดใหม่แล้วไง
ก็จัดการไปสิ เธอบอกว่า
เจ๊ไปหยิบขวานเอาเองนะหนูไปทางอื่นแล้ว
เราไม่ได้มาช่วยอะไรนี้ค่ะ
เออมันมาใหม่อ่ะ
ไม่เหรอเธอ โอ๊ย เราจะโดนสองรอบแล้วค่ะ โอ๊ยจะตาย อุ้ยมองค้าง
ตายยัง เราเป็นห่วงนี่แหละ
โอ๊ยเป็นห่วงบ้านป้าเธอ
ใช่ บ้านป้าเลย
โอ๊ย
เธอ ถึงเธอหน้าจอจะแดงแต่เครื่องเธอก็สว่างกว่าเครื่องเราละกัน
เจอ โอ๊ยอย่าเพิ่ง ไม่มีกล่องพยาบาล นี่เธอขโมยแล้วเก็บไว้
อืม
ตอนนี้หน้าจอเราแดงมากเลย
ไม่หน้าจอเธอแดงแต่มันสว่างเธอดูเราหลงทางแล้วเนี่ย
โอ้ยต้องการกล่อง
เออ
เราจะตายแล้ว เริ่มเลย
เดินใหม่ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวไปทางนี้ เริ่มเลย
แป๊บนึงเราดูไฟตามทางอยู่เราหลงทางเธอดูเราก่อนไหมว่าเราอยู่ไหน
เธอเจอยัง ล่าสุดคือยุงกัดเรา ขาดอีกอันเดียว
เด็กๆกินปลาหมึกไหม
เขายิงไฟให้มันดับนะเดี๋ยวเรามองไม่เห็น โอ้นี่ไงเราต้องเดินอ้อม
เลยนะ ได้แล้วสิ
เธอต้องไปทางไหนอะ
ก็แต่ ไม่รู้ นี่ต้องเธอตามมา มานี่
เธอเดินไปก่อนเลยเดี๋ยวเราดูชื่อเธอเอา ชื่อเธอสว่างจ้าเลย
คือตอนนี้คือเราไม่อยากจะสู้กับตัวอะไรแล้วเพราะว่าเราจะไป ด้านหลังเธอ
เราไม่เห็น เรามองทาง
มองไปทางนู้น ตอนนี้ขอปรับเสียงแล้วก็แล้วกัน มันน่าจะระแดงมากเลย
เธอตาย อ๋อเธอไม่มีกล่องปฐมพยาบาลใช่ปะ
ใช่ ไม่มี ไม่มี ไม่ ตรงนี้ไม่อยากเสี่ยง เธอหยุดหันก้นให้เราได้ไหม
เออ เราหันหน้าให้ก็ได้หันก้นให้ต่อ
เธอหันก้นให้เรา
หันหน้าก็ได้หันหน้าก็
เธอหันหน้าให้เธอตลอดจ้า
เออ ล่วง โอ้เดินใหม่
เพราะว่าจริงนะตอนแรกลืดปืดลืดปืดหลังๆ
เธอ
เธอตอนนี้
เราลงไปผิดทางไงเมื่อกี้เราไปอีกทางหนึ่งเราเลยล่วง
โอ๊ย ตอนนี้คือไม่ไหวแล้ว
เจ๊ มาเหอะ
อยากได้กล่องปฐมพยาบาล
นี่ไงเดี๋ยวก็ได้เจอแล้วในกล่องปฐมพยาบาล
โอ๊ย ไม่ทัน
แค่ต้องจัดการไอ้
ไม่ไหว
ตัว
ว่า ยิงไม่ถูก เดี๋ยวทนนานแล้วเดี๋ยวจะเอากล่องปฐมพยาบาลให้ได้
อันนี้ไงกล่องปฐมพยาบาล
หยุดไหนอะ ตามมาได้ไหม โอ้ยโล่งใจหน้าจอไม่แดงแล้ว แดงตั้งนาน
หน้าจอไม่แดงแต่หนูหลงทางแล้วนะ เธอดูหน้าจอเราดิ มองไม่เห็นอะไรเลย
อ๋อเมื่อกี้เราไม่ได้อ่านนี่หว่า
เธอได้สวิตช์มายัง
ยัง เดี๋ยวหากัน
เธอของเรา11 นาทีแล้วนะเนี่ย
เจอแล้ว ของเรา8เมื่อกี้เราลืมกดอัด หันหน้าเธอ
อัดหน้าเราเหรอเธออย่าอัดหน้าเราสิ
เธอว่าแต่เธอได้กระสอบทรายไหม
ได้แล้ว เราอยากจะบอกนะว่า
ทำไม
เธอปล่อยเชือกไว้ตรงไหนเอานั่นไง เธอคีบขึ้นเลย เราขอไปอยู่ข้างบนนะเดี๋ยวมันเกิดเดี๋ยวเราตาย
โอเค ต้องไปด้านหน้า ด้านหน้า
ด้านหน้าอีก
ด้านซ้าย จริงเราจะต้องไปด้านขวานี่หว่าเออลืม ไม่เป็นไร ว้าวกดผิดไม่เป็นไรหรอก
เธอมันเกิดแล้วเนี่ย
งั้นเธอฝากฆ่ามันให้หน่อย
ก็เราอยู่ข้างบนกับเธอนะ
โอเคได้ละ
เธอเราค้าง
เธอไม่ต้องฆ่าหรอก จะ
เธอเราโดน
เอ๊ะ เมื่อกี้เธอโดนจริงเหรอ
อืม น่าเธอดูหน้าจอเราดิ แดงเลย
เออจริงด้วย
ทางตัน
อ๋อ เฮ้ยเธออยู่ไหนเนี่ย
อยู่ อยู่เห็นตูดเธอ
ว้าย
เธอหันก้นเห็น
อะไรอ่ะจริงเธอยังหันก้นให้เราเลยอ่ะ
เธอหันก้นให้เหรอ
ทำไมอ่ะเราจะทำไม เราจะทำไมมีปัญหาหรือไม่
ใช่แล้วใช่แล้ว
เอ้านี่มีปัญหาแบบนี้ก็สามารถซัดกันลงมา
โอเค
อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวเราเตรียมตัวกัน อย่าไปหยิบกุญแจเหรียญต้มอ้าว
เราค้าง
เมื่อกี้เราไม่ได้เดินลงมาไม่ใช่เหรอ
ไป
ไปเธอไปเลย
กดเลย
โอ๊ยค่ะ
ค้างแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งค้างก่อน
เราไม่ลื่นเลยสักนิด เราไม่ลื่นเลยอะเธอเรากระตุกมาก เธอมันตาม ใช่ เธอไปก่อนเราไง เราค้าง ตาย game over
โอ๊ย
บ๊ายบายตายแล้วบ๊ายบาย